ALAB หรือว่า ALAB นะครับ หุ้น Semiconductor อะไรนะครับที่ราคาพุ่งขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้าจะให้เท้าความจริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของโครงสร้างของ Semiconductor ก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ใช่ไหม เอ ไอ เนี่ยมันก็สร้างจากศูนย์ข้อมูลที่เรียกว่า Data Center ถูกไหม Data Center เนี่ยก็จะสร้างจากชิปนะครับซึ่งก็ยังจะมีผู้ผลิตชิปนะครับโดยแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับส่วนที่ หนึ่ง ก็คือผู้ผลิตชิปที่ชื่อว่า GPU นะครับก็ผู้นำนะครับ NVIDIA นะครับอันดับ สอง ก็คือ เอ เอ็ม ดี นะครับชิปอันต่อมานะครับที่ทุกคนน่าจะพอได้เคยได้ยินบ้างก็คือ ASIC นะครับหรือว่าชิปแบบ Custom นะครับซึ่งมีผู้นำเป็น เอ วี จี โอ นะครับแล้วก็มีเบอร์ สอง คือ Marvell Technology นะครับถามว่า GPU กับ ASIC ต่างกันยังไงนะครับ GPU ก็คือเป็นชิปที่แบบเป็นเหมือนมาม่านะเป็นมาม่าก็คือซื้อปุ๊บไปติดตั้งทำ Data Center ได้เลยนะครับแต่ว่าสเปคนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบที่ general นะครับก็คือซื้อ Blackwell รุ่นนี้นะครับสเปคของ Data Center ที่นี่กับของบริษัทนู้นก็คือสเปคเดียวกันนะครับก็อยากได้เร็วขึ้นก็ซื้อชิปเยอะขึ้นประมาณนั้นนะครับ ASIC เนี่ยจะเป็นชิปที่ถูก custom นะครับมาใช้งานเฉพาะเจาะจงเช่นถูกใช้สำหรับการ run เอ ไอ นะครับถูกใช้สำหรับการเก็บข้อมูลเยอะๆถูกใช้สำหรับการเก็บ cloud นะครับถูกใช้สำหรับการทำ เอ ไอ training หรือ inference นะครับซึ่ง ASIC เนี่ยจะมีข้อดีคือทำให้ฐานข้อมูลนะครับใช้น้อยกว่าพลังงานใช้ต่ำกว่านะครับแล้วก็มีความคงทนใช้ได้นานกว่านะครับแต่ข้อเสียคือมันจะเอาไปดัดแปลงไปทำอย่างอื่นไม่ได้ไม่เหมือน GPU นะครับซึ่งสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแหละนะครับ ASIC หลักๆก็จะเป็นพวก Amazon Cloud นะครับ Microsoft Google Cloud ประมาณนี้นะครับที่มีอยู่นะครับก็ ALAB เนี่ยถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเหมือนตัวกลางนะครับเพราะว่าพอบริษัทต่างๆเนี่ยเขาลงทุนไปละลงทุน GPU ไปละสิบ billion ร้อย billion นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ลงทุน ASIC ไปละสิบ billion ร้อย billion เนี่ยทำยังไงให้สองอันนี้ทำงานเชื่อมกันนะครับ ALAB คือคำตอบนั้นครับเลยทำให้ ALAB เนี่ยมีการเติบโตที่น่าสนใจนะครับรายได้เติบโต year over year สูงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังโตต่อเนื่องนะครับหุ้นยังเล็กอยู่นะครับยังผันผวนพอสมควรใครสนใจศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับขอบคุณมากครับ